บอกแม่สวัสดีค่ะบอกแม่กินข้าวเที่ยงกันค่ะบอกแม่ จะกินอะไรอ่ะผมให้กินไก่ กินดีๆมานี่มานี่กินดีๆนั่งดีๆ เออ อะไรคะอะไรคะ สวัสดีแม่แม่ก่อนสวัสดีนะฮะกินข้าวเที่ยงกันนะครับผมใช่ไหมหนูกินข้าวเที่ยงกันไหม
Huh?
หนูนั่งก่อน
Oh my god.
นั่งรอผมก่อน โอเค วันนี้บุมกินเป็นแบบส้มตำต้มแซ่บเนี่ย หนูเข้ามานั่งดีๆแป๊บหนึ่งบุมขอกินก่อน ก่อน หนูมานั่งเดียว เอ้า นั่งดีๆนั่งให้เรียบร้อยไม่งั้นบุมไม่ให้กิน โอเค ใช่ไหม โอเค ครับ ไม่เอา วันนี้แม่ๆนะครับมากินส้มตำกัน มาฝั่งนี้ค่ะ เดินมาดีๆ แม่แม่กินข้าวกันยังเอ่ย แซ่บมาก แซ่บแซ่บแซ่บ แม่ อื้อหือ อื้อหือ อันนี้เป็นต้มแซ่บนะฮะ อื้อหือ โห อื้อหือ บูมอ่ะ ชอบกิน ส้มตำที่เป็นแบบ นะหนูกินไม่ได้ส้มตำ อื้อหือ อื้อหือ อร่อยมากแม่ ไก่ ใช่ไหมคะ อืม อืม อร่อยมากนะฮะ หนึ่งแบบหนึ่ง นะฮะ อืม ชอบเลยชอบไหม อร่อยไหม สดน้ำก่อน โอ้โห นี่ เอาให้คนเลย ดีมาก อืม ได้ไหมครับ ก็เคยกินได้บ้างผักกับจอง มา บูมเลย เผลอเลยทุกคน เมื่อกี้บูมเผลอเลยอ่ะ คือบูมไม่ให้ทากินกระดูกนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึงลูก ใช่ปะ โอ้ ถ้าบุมแกล้งบ่อยงอนจริง บุมชอบกินปูอันนี้มากเลยอ่ะ ปูที่มากับส้มตำ ไข่ปูไข่ปูไข่ปู โอ้โห ผมไงกินปูแป๊บหนึ่ง หมูกินไม่ได้ปูอ่ะ อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ อ่ะ อะไร มา อิ่มแล้วเหรอ เชี่ย อร่อยกระดูกอ่อนอะดิ เนี่ย ใช่ไหมใช่บอก ใช่บอกน่ารักน่ารักให้แม่แม่ดู เอามา ทานนี่ลูก ใช่ไหม อร่อยไหม ถ้าหนูทำหกหนูเก็บด้วยนะ กระดูกอ่อน อืม มากินนะเริ่ม กระดูกอ่อนหนูกินได้มาแต่ถ้าเป็นกระดูกแข็งๆไม่ให้กิน อะไร หนูกินตีนไก่นะ ให้กินตีน มันชอบกินปูมาก อืม ดูมาอืม นะ ไม่กินแล้วเหรอ บุมอิ่มแล้วเหมือนกันนั่นนะ แม่แม่คนไหนอยากได้ถุงผ้านะครับเดี๋ยวรอนิดนึงนะเพราะว่าบูมกำลังผลิตอยู่นะครับเป็นถุงผ้าบูมกับหมูทะนะจ๊ะ หนูฝากด้วยนะ แต่มันมีนิดเดียวมันมีน้อยอ่ะ มีไม่กี่ร้อยใบเองอ่ะ บูมไม่ให้กินกระดูกอย่างเงี้ย กลัวมันไปตำท้องแต่ว่ากระดูกอ่อนบูมให้กินนะ หรือบูมกัดกระดูกให้ทาก่อน อ่ะบดละ บูมบดให้ทะแล้วนะฮะทุกคน ละเอียดแหละ อร่อยใช่ โอเค บูมบดกระดูกให้แล้วนะ อร่อยไหม อร่อยไหมไอ้เจ้าหมา อร่อยไหม อร่อยได้กินกระดูก อร่อยพอละหมดละ หมดแล้ว อ่ะหลบกิน กิน โอเคนะฮะแม่แม่บูมเรียบร้อยแล้วนะฮะ อะไร อะไร เราไปกินน้ำของหนูปะน้ำหนูอยู่นู่นอะ อะไรจ๊ะมานี่สิมานี่สิมานี่สิไหนหนูนั่งก่อนนั่งยังไงนั่งยังไง นั่งยังไงคะนั่งนั่งยังไง นั่งยังไงคะนั่งยังไง นั่งปุ๊บ นั่งแล้วเงยหน้ามา เงยหน้ามาแล้วทำยังไง เงยหน้ามาแล้วทำยังไง อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะอู้แลบลิ้นเลยอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม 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 จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยแหละจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย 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 คือบูมอ่ะดูบูมไม่ได้ให้กินกระดูกเป็นชิ้นนะฮะเมื่อกี้บูมเคี้ยวกระดูกให้มันละเอียดก่อนนะฮะแล้วก็ให้เขากินนะฮะ มันเป็นกระดูกไก่นิดเดียวนะแต่ถ้าเป็นกระดูกหมูแบบ อะไรอย่างนั้นนะ ไม่บูมไม่ได้ให้กินเยอะนะฮะ คือเมื่อกี้กระดูกที่บูมให้กินมันเป็นกระดูกแบบ เหมือนไก่อ่ะเหมือนเท้าไก่อ่ะมันเหมือนเท้าไก่ใช่ไหมแล้วบูมอ่ะก็ให้เขากินตีนไก่ไปละแล้วทีเนี้ยมันเหลือแบบเหลือกระดูกตรงเท้าไก่แล้วซึ่งมันเป็นกระดูกที่ไม่แข็งนะฮะแต่ถ้าเป็นกระดูกหมู กระดูกเนื้ออะไรอย่างเงี้ยบูมไม่ให้กินแน่นอนนะฮะใช่ไหมคะแต่เมื่อกี้บูมเคี้ยวให้นะ เมื่อกี้บูมเคี้ยวให้นะฮะบูมเคี้ยวให้ละเอียดก่อนนะฮะเมื่อกี้บูมเคี้ยวเองหมายถึงว่าบูมมาเคี้ยวเอง เคี้ยวกระดูกให้หมาเองนะฮะ บูมเคี้ยวนะฮะเมื่อกี้ถ้าใครเห็นจะเห็นนะว่าบูมมาเคี้ยวกระดูกก่อน คือบูมมาเคี้ยวกระดูกก่อน อะไร ไม่ได้ค่ะหนูจะมากินกระจานอย่างนี้ไม่ได้ คือเมื่อกี้นะฮะบูมให้กินกระดูกเป็นแบบ เป็นกระดูกไก่อะเป็นกระดูกตีนไก่อะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้เป็นกระดูกใหญ่ไม่ได้เป็นกระดูกที่แข็งนะฮะแล้วเมื่อกี้บูมก็เคี้ยวก่อนด้วยเคี้ยวเพื่อให้ละเอียดนะฮะ เมื่อกี้บูมเคี้ยวให้นะบูมเคี้ยวให้หมูทะนะฮะเหมือนตอนเวลาร้อนอ่ะ อย่าให้กินอาหารคน นานๆทีนะฮะบูมไม่ได้ให้หมูทะกินอาหารคนทุกวันนะฮะเหมือนเมื่อกี้บูมให้กินไก่บูมก็ให้กินแค่นิดเดียวนะฮะอะไรคะ หนูห้ามไม่น่ารักนะคะ ไม่ได้ no no ท้าอย่าไม่น่ารักนะ ขอบคุณมากนะคะ แต่บูมไม่ได้ให้กินบ่อยเด้อบูมไม่ได้ให้กินอาหารคนบ่อยนะเหมือนไก่อย่างเงี้ยบูมก็คือจริงๆบูมมากินเองส่วนใหญ่นะฮะแล้วบูมก็จะแบ่งให้นางกินบ้างนิดหน่อยนะฮะแล้วก็ไม่ได้กินแบบนี้ทุกวันนะเพราะปกติบูมก็จะให้เขากินอาหารของเขานะฮะอาหารหมานั่นเอง แต่ก็แบบ ให้กินคนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้ให้กินบ่อยนะ เมื่อกี้ที่บูมให้กินกระดูกบูมเคี้ยวก่อนนะคะ แล้วก็ที่บูมให้กินเลยจริงๆคือมันเป็นส่วนของกระดูกอ่อน กระดูกอ่อนที่มันเป็นแบบที่มากับข้อไก่เห็นปะเป็นแบบขาวๆอ่ะ ทำหมันให้ยังคะทำหมันเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคเดี๋ยวบูมไปก่อนนะฮะแม่แม่บุยบุยนะ กินข้าวกันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วเดี๋ยวบูมเก็บถ้วยเก็บจานก่อนนะ ทำมานี่ก่อนเลยมาหวัดดีแม่แม่ก่อนนะมาเร็วๆมาบ๊ายบายแม่แม่ก่อนเลยบ๊ายบายบ๊ายบายมาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายแม่ก่อน บอกหวัดดีนะคะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายนะคะอิ่มแล้วใช่ไหมคะอิ่มแล้วยังอิ่มยัง อิ่มยัง ง่วง อิ่มยังอิ่มยัง อิ่มยัง บอกอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วดูแลสุขภาพ <coughs> บอกแม่ว่าอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย